นักเรียน เคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน คาบนี้นะคะ เราจะได้มาสำรวจสมบัติของการเลื่อนขนานกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปนะ เรามาทบทวนการเลื่อนขนานบนระนาบกันก่อนนะคะ การเลื่อนขนานบนระนาบก็คือการแปลงทางเรขาคณิตที่มีการเลื่อนจุดทุกจุดไปบนระนาบตามแนวเส้นตรงในทิศทางเดียวกัน และเป็นระยะทางเท่ากันตามที่กำหนดนะคะ จากความหมายตรงนี้นักเรียนคิดว่าอะไรที่เขาเน้นบ้าง ที่เราจะต้องเลื่อนขนานเนี่ยเราจะต้องเน้นอะไรบ้างเออ
ระยะทาง
อ่ะมีระยะทางเท่ากันทิศทางเดียวกัน และเป็นแนวไหนด้วย
ในเส้นตรง
อ่าแนวเส้นตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสำรวจสมบัติกัน แต่เราจะมาสำรวจพร้อมกันโดยใช้โปรแกรม จี เอส พี นะคะ เคยได้ยินไหม
เคยค่ะ
เคยใช่ไหมเคย ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเลื่อนขนานได้เราต้องมี รูปต้นแบบใช่ไหม อ่ะจำได้เนาะรูปต้นแบบคืออะไร อ่ะทีนี้คุณครูนะคะก็จะตั้งชื่อให้รูปต้นแบบของคุณครูคือ A B C ก่อนนะคะ A B C ของคุณครูตัวนี้เป็นรูปต้นแบบแล้ว ทีนี้พอเราจะเลื่อนขนานเนี่ยเราก็จะต้องกำหนดทิศทางในการเลื่อนให้เขาใช่ไหมคะอ่ะคุณครูขอกำหนดให้เลยเนาะทีนี้คุณครูก็จะเลื่อนขนานนะคะ คุณครูไปที่คำสั่งเลื่อนขนาน คุณครูเลื่อนไปในแนวนอน เอาเป็นแปดเซนติเมตรแล้วกันนะคะแปดเซนแล้วก็เลื่อนขึ้นไปในแนวตั้งนะคะหกเซน อ่ะปึ๊บได้แบบนี้นะคะ เห็นภาพลางๆแบบนี้ก็คือเขาจะบอกเราว่า นี่นะถ้าเรากดเลื่อนขนานเมื่อไหร่นะภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานรูปต้นแบบของเราจะอยู่ตรงนี้นะลางๆตรงนี้นะคะอ่ะกดเลื่อนขนานปึ๊บ อ่ะทีนี้นักเรียนคะ ตอนนี้รูป นี้เห็นอยู่เนาะเห็นเมาส์ครูเนาะ รูปนี้นักเรียนคิดว่าจะมีชื่อว่าอะไร A prime B prime C prime ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อตกลงของเราเลยเนาะว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้สัญลักษณ์ prime เนี่ยก็จะหมายถึงภาพที่ได้จากการ เลื่อนขนานนะคะ ถ้าคุณครูนะคะลากจุดยอดนะคะลากจุดยอดหรือ ลากด้านของรูปต้นแบบนะคะ ภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานจะเป็นยังไงคะนักเรียน
เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย
เปลี่ยนไหมอ่ะลองดูเป็นไงคะ อ่าไม่ว่าเราจะลากด้านไหนนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่าภาพนี้มันเกิดจากการเลื่อนขนานรูปนี้ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นไม่ว่ารูปนี้ของเราจะเปลี่ยนไปยังไง ภาพที่ได้ก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยถูกไหมคะ ถ้าสมมุติคุณครูนะคะ สร้างส่วนของเส้นตรงนะ เชื่อมจุดคู่ที่สมในกัน อ่ะถามก่อนจุดคู่ที่สมในกันมีอะไรบ้างลูก
เอ กับ เอ ไพรม์ค่ะ
A กับ A prime
บี กับ บี ไพรม์
B กับ B prime
ซี กับ ซี ไพรม์
อ่า C กับ C prime นะคะ ถ้าคุณครูสร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อม A A prime สร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อม B B prime แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อม C C prime นักเรียนคิดว่าส่วนของเส้นตรงนี้จะยาวเท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
แล้วทำยังไงเราถึงจะรู้ว่ามันเท่าหรือไม่เท่า
ลองลากแล้ววัดความยาว
อ่า ก็คือเราก็ต้องสร้างส่วนของเส้นตรงใช่ไหมคะ ขึ้นมาแล้วก็วัดความยาว อ่ะ คุณครูต้องไปที่เครื่องมือส่วนของเส้นตรงเนาะ อ่ะ ลากไป B B prime A กับ A prime ใช่ไหมคะ แล้วก็ C กับอะไรนะ
ซี ไพรม์
อ่า C กับ C prime นะคะ อ่ะ คุณครูขอปรับรูปให้มันชัดๆหน่อย ห่างๆหน่อยนะคะ อ่ะ ทีนี้ได้ละ คุณครูขอเปลี่ยนเป็นเส้นประหน่อยนะคะ จะได้ไม่ตีกันเนาะ อ่ะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกัน แล้วก็เป็นเส้นประนะคะ ปึ๊บ จากนั้นทำอะไรนะ สร้างส่วนของเส้นตรงเสร็จแล้ว
วัดค่ะ
วัดใช่ไหม วัดความยาวไปที่การวัดนะคะ วัดความยาวออกมา เส้นแรกนะคะ ส่วนของเส้นตรง B B prime เท่ากับ สิบ เซนติเมตร ส่วนของเส้นตรง A A prime เท่ากันไหม
เท่าค่ะ
เท่ากันก็น่าจะเป็น
สิบเซนติเมตร
สิบเซนติเมตร อ้าว จริงด้วย แล้วส่วนของเส้นตรง C C prime ล่ะ ก็ต้อง
สิบ เซนติเมตรด้วย
สิบเซนติเมตรนะคะ เป็นไงคะ ตามที่นักเรียนสังเกตได้เลยก็คือว่าส่วนของเส้นตรงทั้งสามเส้นนี้ยาวเท่ากัน ใช่ไหม ทีนี้อ่ะถามต่อค่ะ แล้วส่วนของเส้นตรงนี้ถ้าคุณครูลาก ลากรูปต้นแบบเนาะ ลากจุดยอดเหมือนเดิมเลย นักเรียนคิดว่าความยาวเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมอ่ะลองดูลองดูเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
อ่ะทำไมถึงไม่เปลี่ยน
เพราะว่ารูปมันก็จะเลื่อนเปลี่ยนตามไปด้วยค่ะ
อ่ะเพราะว่าเมื่อกี้คุณครูเลื่อนขนานใช่ไหมคะ คุณครูกำหนดระยะในแนวนอนและระยะในแนวตั้งไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ว่า รูปจะเปลี่ยนไปยังไงนะคะ ระยะทางระหว่างจุดคู่ที่สมในกันก็ยังเท่าเดิมนะคะ ตามที่คุณครูกำหนดไปนั่นเองอ่ะทีนี้ถามต่อค่ะ แล้วนอกจากที่เราสังเกตเห็นว่ามันยาวเท่ากันแล้ว มันยังเป็นยังไงกันอีก เออ
ขนานกันค่ะ
ขนานกันไหมอ่ะลองคลิกคลิกคลิก ขนานกันไหมเนี่ย
ขนานค่ะ
ทำไมเราถึงบอกว่ามันขนานกันล่ะ เพราะอะไรเออ อ่ะลองดู ทีนี้คุณครูจะใบ้ให้นะคะ นักเรียนสมมุติว่าคุณครูจะให้นักเรียนดูนะ ดูส่วนของเส้นตรง B B prime ส่วนของเส้นตรง A A prime นะคะ คุณครูจะให้พิจารณาแค่สองเส้นนี้ก่อนนะ ว่าขนานกันหรือเปล่า แล้วเราลองดูค่ะ ส่วนของเส้นตรง เอ บี กับส่วนของเส้นตรง A prime B prime เท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
เท่ากันเพราะอะไรลูก
เพราะมันมันเลื่อนขนานกัน
อ่าเพราะว่า ด้าน A prime B prime ใช่ไหมคะ มันเกิดจากการเลื่อนขนาน เอ บี มาใช่ไหมลูก เลื่อนขนานด้าน เอ บี มา หรือเราพูดอีกแบบหนึ่งได้ก็คือ สองด้านนี้มัน เป็นยังไง สมในกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากันนะคะอ่ะทีนี้อ่ะคุณครูคลิกให้ดูอีกที ทีนี้ เห็นไหมว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย
สี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ
อ้าวแล้วทำไมเราถึงบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานล่ะ เออแล้วขนานนะเวลาเราพูดถึงขนานเราต้องดูอะไรอ่ะมันถึงจะบอกว่าขนาน ตอนนี้เราไม่ได้วัดมุมเราไม่ได้ทำอะไรเลยเรารู้แต่ความยาวว่ามันเท่ากันเฉยๆแล้วทำยังไง สมบัติหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะถ้าเราเห็นว่านี่ถ้าด้านที่อยู่ตรงข้ามกันเป็นไงยาวเท่ากัน มันก็เพียงพอที่จะบอกได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานนะคะหรือคุณครูจะแสดงให้ดูว่ามันขนานกันจริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะคะ ลองดูซิว่ามันขนานกันจริงไหม อ่ะทีนี้นะคะคุณครูก็สร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมาเส้นหนึ่งนะคะซึ่งเส้นนี้จะแทน ระยะห่างนะระยะห่างของส่วนของเส้นตรง บี บี prime นะคะกับส่วนของเส้นตรง เอ เอ prime นะคะ นักเรียนคิดว่าถ้ามันขนานกันถ้าส่วนของเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน ความยาวของเส้นนี้จะเป็นยังไงลูก
เท่ากันตลอดค่ะ
ก็คือความยาวมันก็จะไม่เปลี่ยนใช่ไหม อ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะลองวัดสิ วัดความยาวปุ๊บ สองจุดสี่หก นะถ้าคุณครูขยับนะต้องไม่เปลี่ยนนะถ้าขนานกันนะ เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
อ่าไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะแสดงว่าส่วนของเส้นตรง A A prime กับส่วนของเส้นตรง B B prime เป็นยังไงกัน
ขนานกันค่ะ
ขนานกันนะคะเพราะฉะนั้นเป็นไงแค่เรารู้ว่าส่วนของเส้นตรงที่ เป็นด้านตรงข้ามกันยาวเท่ากันเป็นไงสองคู่ด้วยตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่าแค่รู้แค่นี้เราก็บอกได้แล้วว่าสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานถูกไหมแสดงว่า เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน อ่ะทีนี้นะคะเรามาสังเกตส่วนของเส้นตรงคู่อื่นกันต่อเนาะอ่ะตรงนี้ส่วนของเส้นตรง A A prime กับส่วนของเส้นตรง C C prime เป็นยังไงกัน
ขนานกันค่ะ
ก็ขนานกันใช่ไหมเพราะเหตุผลคืออะไรลูก
เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน
อ่ะรูปไหนเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานบอกจุดครูหน่อย
A A prime C prime C
A A prime C prime C ใช่ไหมคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเพราะว่า สองด้านนี้ยาวเท่ากันถูกไหมด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและ เอ ซี กับ A prime C prime ยาว เท่ากันถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่เราก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเพราะฉะนั้นอ่ะส่วนของเส้นตรงสองเส้นนี้ก็ขนานกันแล้วก็ได้อะไรอีกนะได้ ส่วนของเส้นตรง เอ ซี ก็ ขนานกับ
A prime C prime
อ่าส่วนของเส้นตรง A prime C prime นะคะสรุปกันว่าเราสำรวจเจออะไรบ้างนะคะส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุด ที่สมในกันเป็นยังไงคะแต่ละเส้นมีขนาดเป็นยังไง
เท่ากันค่ะ
อ่ายาวเท่ากันแล้วก็
ขนานกันค่ะ
อ่าขนานกันอีกด้วยใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีกที่เราเจอก็คือเอ๊ะอะไรนะตรงนี้ เป็นยังไงคะอ่าใบให้ ด้านที่สมในกัน ยาวเท่ากันแล้วก็เป็นยังไงอีก
ขนานกันค่ะ
ขนานกันนะคะอ่ะอันนี้ก็คือที่เราสำรวจได้โดยใช้ จี เอส พี นะคะเพราะฉะนั้นผลที่เราสำรวจได้เมื่อกี้นี้ก็เป็นไปตามสมบัติของการเลื่อนขนานดังนี้ค่ะนักเรียนข้อหนึ่งนะคะก็คือรูปต้นแบบและภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานสามารถทับกันได้สนิทโดยไม่ต้องพลิกรูปจริงไหม
จริงค่ะ
จริงเพราะว่าเมื่อกี้เราใช้การเลื่อนใช่ไหมคะมันก็เหมือนเป็นรูปเดียวกันใช่ไหมคะเพียงแต่เลื่อนไปใช่ไหมคะหรือกล่าวว่ารูปต้นแบบและภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานเท่ากันทุกประการนั่นเองนะคะข้อสองนะคะก็คือ ส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุดที่สมในกันแต่ละคู่นะคะนี่เหมือนเส้นสีเขียวตรงข้างล่างที่ครูเอามาให้ดูนะคะจะขนานกันและยาวเท่ากันทุกเส้นต่อไปข้อสาม ส่วนของเส้นตรงบนรูปต้นแบบและภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานส่วนของเส้นตรงนั้นก็คือเส้นสีน้ำเงินนะคะก็คือด้านนี่แหละนะ จะขนานกันและยาวเท่ากันนะคะและนี่ก็คือสมบัติของการเลื่อนขนานนะคะที่เราได้เรียนรู้วันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเรากลับมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับการเลื่อนขนานเพิ่มเติมค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ
นักเรียน เคารพ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ